สองพัน
พ่อครับ
สี่พันห้าว่าไงลูก
ขอตังค์ไปดูหนังกับเพื่อนหน่อยครับ
ดูโอ้เดี๋ยวนี้ค่าหนังมันแพงอ่ะนี่พ่อให้สองพันเอาไปเลี้ยงเพื่อนด้วยนะลูกนะ
ขอบคุณมากครับพ่อ
โอเค
ค่าหนังแล้วก็ป๊อปคอร์นอะไรที่ แม่ครับ
ครับ
ขอตังค์ไปดูหนังกับเพื่อนหน่อยครับ
ตั๋วหนังร้อยยี่สิบอืมอ่ะแม่ให้ไปสองร้อยแล้วกันนะจ่ายประหยัดประหยัดด้วยล่ะป๊อปคอร์นอ่ะไม่ต้องกินหรอกดูหนังอย่างเดียวก็พอไม่ต้องเลี้ยงเพื่อนด้วย
อ้าวแม่ตัวสองคนมาสองร้อยสี่สิบนะครับ
โอ้ยให้เพื่อนซื้อตั๋วหนังของเพื่อนเองสิลูกก็ซื้อของลูกไป
โอ้แม่
จ่ายประหยัดหน่อยสิเศรษฐกิจไม่ดี
แม่ขาหนูขอโคจะเล่นได้ไหม
ไม่ได้นะลูกโบราณว่าเคาะจานเวลากินข้าวเดี๋ยวผีมา
พ่อขาหนูขอเคาะจานได้ไหม
เคาะจานเหรอลูกโอเคได้เลยเอาเพลงอะไรอินตาลานีมูแกะเออินตาลานีมูแกะนีมูแกะเอ๊ะเสียงอะไรเนี่ย นั่นมันกระสือดีแล้ว เอ๊ะ หยุดเล่นเกมได้แล้วมั้งลูก
โอ้ยตาเดียวนะครับพ่อ
อีกตาเดียวเหรอ
ครับ
เออเล่นไปเล่นไปตาเดียวนะ
ครับ
อืม
พี่เจ
โอ้ยแม่
หยุดเล่นเกมได้แล้วลูก
อีกตาเดียวครับแม่อีกตาเดียว
ตาเดียวใช่ไหม
โอ้ยแม่แม่ปิดทำไมอ่ะ
เจแม่บอกแล้วว่าให้หยุดเล่นเกมได้แล้วไง ทำงานบ้านเลยไป
ลูกตื่นได้แล้วนี่มันจะแปดโมงแล้วเออพ่อผมขออีกครึ่งชั่วโมงได้ไหม ขออีกครึ่งชั่วโมงเหรอ อ่านอนไปนอนไปเป็นวัยรุ่นต้องนอนพ่อเข้าใจเดี๋ยวพ่อปิดให้ ขอบคุณครับพ่อ
ลูกตื่นได้แล้วนี่มันสายแล้วเนี่ยจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนเนี่ย
เออผมขออีกสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมครับ
ไม่ได้ลุกขึ้นอาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียนเลย
ห้านาทีค่ะ
รถโรงเรียนใกล้จะมาแล้วตื่น
หนึ่งนาทีได้ไหม
ไม่ได้อาบน้ำ
ไม่เหมือนอยู่กับพ่อเลย
เอออาบน้ำไปเร็ว
เฮ้ยเกมนี้สนุกจังเลยอ่ะ
ดีเจ เที่ยงคืนแล้วนะลูกไปนอนได้แล้ว
โหพ่อขออีกตานึงได้ไหมอ่ะ
อ๋อโอเคได้ไปนอนด้วยนะอย่านอนดึกลูก
เฮ้ยเกมนี้สนุกจังเลยอ่ะ
โหดีเจสองทุ่มกว่าแล้วขึ้นไปนอนได้แล้วลูกไป
แม่เพิ่งสองทุ่มเองขออีกหนึ่งชั่วโมงแค่สองทุ่มเอง
ไปไปขึ้นไปนอนสองทุ่มกว่าแล้วไปไปเปลืองไฟเนี่ยเปิดไฟทิ้งไว้ทั้งบ้านเลยเร็วๆเดี๋ยวแม่จะปิดไฟนอนแล้ว
โอ้ ได้ครับแม่
น้ำโค้กจังเลยอ่ะกิน คุกคุก
เจเคโค้กหกแล้วลูก ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวหนูฝึกเทใหม่นะคะไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวไปช่วยกันเอาผ้ามาเช็ดนะลูกนะ
ได้ค่ะแม่
กินน้ำโค้กหน่อยสิ ว้าวผู้หญิงสวยๆผ่านมาเฮ้ย ตกเลอะหมดเลยอ่ะ
โอ้ยทำไมนางโคหกเลอะเทอะขนาดนี้น่ะเฮ้ยเทยังไงเนี่ยไม่ดูเลย
เฮ้ยขอโทษ
แม่ขาหนูขอกินน้ำได้ไหม
โอ้ยไม่ได้นะคะลูกหนูยังตัวเล็กอยู่ เดี๋ยวรินน้ำหกขึ้นมาจะทำยังไงล่ะลูก
พ่อขาหนูขอลินน้ำได้ไหม
หืมลิ้นน้ำเหรอลูกดีเลย ลิ้นแม่พ่อกินแก้วหนึ่งนะลูกนะ เฮ้ยหกตัวไข่ตัวมันแล้วกันเฮ้ย
อุ๊ยแย่แล้วน้ำโค้ก
น้ำโค้กหกเหรอลูกอ๋อไม่เป็นไรนะคะลูก เดี๋ยวหนูค่อยฝึกเทไปเรื่อยๆนะลูกนะ ไปไปไปเดี๋ยวช่วยเอาผ้ามาเช็ดกันนะลูกนะ
แค่อยากจะบอกว่าใจมันเริ่มมีอาการ โอ้โหว้ายเจ้าแม่จะมาแล้วเอาไงดีอ้าชานมอยู่นี่เอง ช่วยหน่อยนะ
เธอทำน้ำโค้กหกเหรอลิ้นยังไงเนี่ยหกแล้วเธอหมดเลยไปเอาผ้ามาเช็ดเดี๋ยวนี้เลยนะ
อ่าเขาไม่ได้ทำหกชานมมันทำหกอ่ะ
อ้าวเหรอโอ้ยไม่เป็นไรนะลูกชานมเดี๋ยวมีเช็ดเองค่ะเดี๋ยวมีเช็ดเองนะลูกนะ
เออทีหลังอย่าทำนะชานม
แม่ครับผมกินพริกอันนี้หน่อยได้ไหมครับ
ฮะกินพริกด้วยนะดีเจมันเผ็ดนะลูกอย่ากินเอามาเผ็ดเอามาให้แม่เลย
อ้าวแม่ พ่อครับผมขอกินพริกได้ไหมครับ
อยากลองกินใช่ไหมกินเลย
อ้าวอ้าโอ้ยเผ็ดจังเลย
เป็นไงล่ะไปแก้เผ็ดเลย
แม่ครับตาโบอย่างผมกินพริกได้ไหมครับ
กินไม่ได้นะลูกมันเผ็ดเอามาให้แม่เลยโอ้ย
พ่อครับตาโบกินพริกได้ไหม
อยากกินเหรอลองดูผีอย่างเราอาจจะไม่เผ็ดก็ได้
อ๋อ อ๋อเผ็ดจังเลยอ่ะ
เป็นไงล่ะคราวหลังอย่ากินพริกนะเข้าใจไหม
แม่จ๋าหนูขอกินพริกได้ไหม
ฮะกินพริกเหรอลูกไม่ได้นะคะพริกมันเผ็ดเอามานี่เลยลูกไม่ได้นะพริกกินไม่ได้นะคะลูก
พี่จ๋าหนูขอกินพริกได้ไหม
<laughs> พริกอ่ะไม่เผ็ดหรอกกินเลยมันหวาน
เฮ้เผ็ดจังเลย
เป็นไงล่ะโดนฉันหลอก
จ๋าพี่แกล้งหนู
โอ้
Okay.
พี่เจตื่นแล้วเหรอพ่อซื้อมาม่าสควิดเกมไว้หลังตู้เย็นน่ะไปเอาสิ
หลังตู้เย็นเหรอครับพ่อได้ เออไหนอะครับพ่อไม่เห็นมีเลยอะ
ไม่ใช่หลังตู้เย็นอย่างนั้นด้าน
โอ้ยพ่อใครเขาเรียกว่าหลังตู้เย็นนี่เขาเรียกว่าบนตู้เย็นถ้าหลังตู้เย็นมันคือตรงนู้นครับพ่อแม่ครับเพิ่งกลับจากโรงเรียนหิวจังเลยอะมีอะไรกินบ้างครับ
อ๋อ แม่ซื้อไม้สแน็ควางไว้อยู่หลังไมโครเวฟอะลูก ไปเอาเลย
ไหนอะมีแต่มาม่าสควิดเกมไม่เห็นจะมีมาสแน็คเลยแม่ไหนอะแม่ไม่เห็นมีเลย
ก็นี่ไงอยู่หลังไมโครเวฟเนี่ยโอ้สอง
โอ้ โหแม่
นี่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าบนไมโครเวฟหลังไมโครเวฟคือตรงนู้น
อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช anel คิดดีทีวีกันด้วยนะครับเฮ้ย